สวัสดีครับฝรั่งน้อยมาเลยครับสบายดีไหมครับ ปิดเทอมไหมครับ Today I'm going to be cleaning the kitchen.
Okay, buddy, go ahead. ฝรั่งน้อยปิดเทอมแล้วครับ มาอยู่กับอีพ่อแล้วครับ มาช่วยทำความสะอาดแล้วมาซอยงานได้ละเด้อใส่ได้ย้อนนะพี่น้องเอ้ย พ่อใส่เฮ็ดเวียก ล้างถ้วยล้างเป็นบ่เนาะมีดบาดมือซะเนาะ Okay, be careful, buddy. It's done. เด็กน้อยฝรั่งนี่ต้องสอนเด้พี่น้อง ต้องสอนต้องบอกคักๆเลยคันบ่บอกนี่เมื่อยตายเลยเด้ผู้อยู่นำเฮ็ดหยังก็บ่เป็น นี่แหละคือสาเหตุทำไมค่อยถึงบอกนะบ่ทนเฮ็ดให้เด้อทั้งพ่อทั้งลูกมีแต่ผู้หกๆบักกอกเขาสิเน็กเอา <laughs> Yeah, and use this one for cover. Yeah, that's more. Okay. All right. You can pull it up. Put right here. We don't have it. We don't use. Okay. แก้วแตกเมื่อเช้า Clean anything up. What?
Ziploc.
Huh?
Ziploc?
Oh, no, I don't need it. Ziploc in here.
Nope. In here?
Yeah. No. Yeah. มากันนั้นเพิ่นมากันอะไรนะเกาลัด ซาเทียบอยู่ว่าจะกิน Alright. ชีวิตบนรถบ้านพี่น้องเอ้ยก็สิหกหกเหียๆแน่
Oh my gosh.
It's hot.
Yeah.
Put right here. Yeah. Yes, you spray too. บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องความหก ตื่นเช้ามาที่เห็นแบบสะทรายยายังเลยนะ ต้องหายนะต้องบอกบ่อย่างนั้นละเมื่อยเฮาน่ะเมื่อย พอทั้งลูก ใครอยู่พอเว้าได้ หายเข้าได้แล้วนะหายลูกได้แล้วนะพี่น้อง หายบ่ได้นะก็เปิดอาดาดได้ข่อย เพิ่นก็ว่าเธอลองเฮ็ดเบิ่ง เด็กไทยกับเด็กฝรั่งต่างกันเด้พี่น้อง แต่เด็กไทยคุมื้อนี้ก็ค้านคือกันเฮ็ดหยังก็บ่เป็นคือกันแต่ต้องบอก แต่ฝรั่งนี้ยิ่งกว่า ต้องสอน ต้องสอนแต่น้อยๆ เพราะว่าขนาดพ่อผู้บักใหญ่ก็ยังหก ยังบ่จักเฮ็ดนะต้องถูกให้ เพราะว่ามานั่งเฮ็ดให้ตลอดเด้อ เฮ็ดนี่แล้วเดี๋ยวสิไปสะสางห้องนอน Alright, no, that, no, it's not dry. Yeah, put right here. Yeah, that's okay.
ฉันวางถ้วยนั่นแตก3วันละก็โยนทิ้งว่าไม่ต้องใช้ จ่มได้มื้อนี้ตื่นมาจ่มแต่ดึกเลย อีแม่ <laughs> อีแม่ตื่นมาจ่มนะ นี่แหละทุกคนชีวิตบนรถบ้านมันก็บ่คือบ้านเด้อมันก็เล็กน้อยแคบ เฮ็ดนี่แล้วสิพาไปซักผ้าได้บัดนี้ เที่ยงแล้วตอนนี้นะ เวลาเที่ยงนะคะ ตื่นเมื่อเช้ามาในหกสะสายยายัง โอเค body almost done.
Yep.
Bye bye พี่น้อง
Bye bye น้องสวัสดีครับ
พามาซักผ้านะคะเบิ่งลูกชายซักผ้าให้ ฝรั่งน้อยซักผ้าให้อีแม่
You end up having
Oh, Daddy, in the truck. I go to get it.
What's up? Put it in this one.
เป็นบ่าวละเด้อใส่ได้ละเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้พ่อละพุ่นน่ะ เสื้อผ้าพ่อเสื้อผ้าทำงานนะคะ
Now that everything is washed, we can dry it.
Waiting your dad first. ไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆ
Oh my gosh. Look how small this is. Let me see.
Yeah, that's small.
พ่อลูกเพิ่นเฮ็ดช่วยกัน ผ้ามาซักเต็มรถ อ๊อบ ใส่ได้ย้อนละเด้อ Good, thank you. กลับบ้านแล้ว บริเวณรอบๆนะคะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา2 ทุ่ม ผมมาซักผ้า 2 ทุ่ม2
สองทุ่ม
ทุ่ม
2 ทุ่ม
เซสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ2 ทุ่ม